สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็ในหัวข้ออัปเดตข่าวสารสำคัญประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็มาวิเคราะห์ในส่วนของตัวกราฟคริปโต วันนี้จะมาพูดคุยในส่วนของตัวเหรียญของตัว Dogecoin นะครับ หลังจากที่ผมได้อัปเดตไปในในรอบก่อนนะครับ ราคารู้สึกว่าจะลงมาทดสอบในแนวรับที่ให้ไว้ แล้วก็ดีดขึ้นไปอย่างแรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมมองของราคาขึ้นต่อจากเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนของตัวข่าวสารวันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยในกลุ่มนะครับก็เลื่อนไปที่ด้านล่างนะตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะ เลื่อนลงมานะครับ จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนอยู่ตรงนี้ลองทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะไม่มีค่าใช้จ่ายในกลุ่มจะมีการอัปเดตแผน Bitcoin นะครับ แล้วก็ทองคำให้นะใครที่สนใจอยากจะเทรดด้วยกัน ก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับแอดมินจะคอยตอบคำถามนะครับถึงเงื่อนไขในการเข้ากลุ่ม ในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะเริ่มต้นลองเทรดคริปโตหรือว่าทองคำด้วยตัวเองก็สามารถคลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นลิงก์ไปบัญชีของทางโบรกเกอร์ exness นะครับซึ่งสามารถเทรดทองคำบิตคอยน์หุ้นอเมริกาน้ำมันได้นะครับใครที่สนใจอยากจะเทรดนะครับ ก็ลองลงทะเบียนได้ ซึ่ง exness เนี่ยเป็นโบรกที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ฝากถอนค่อนข้างไวนะครับประมาณนี้ ทีนี้มาดูข่าวสารของสัปดาห์นี้ผ่านไปแล้วสองวันนะครับ ในส่วนของตัววันจันทร์ที่ผ่านมามีอะไรบ้าง ก็มีตัวเลขใบอนุญาตก่อสร้างนะช่วงวันจันทร์ออกมาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี แล้วก็ยอดขายบ้านโอเค ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ ก็ตัวเลขก็ดีสลับสลับแย่นะครับ ตัวเลขดีสลับแย่ แล้วก็ในส่วนของตัววันอังคารเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมียอดสินค้าคงทนนะก็คือออกมาดีอ่าสอบเหมือนกับตัวเลขเศรษฐกิจยังดี ก็อาจจะทำให้แนวโน้มที่เฟดจะลดดอกเบี้ยมากกว่าหนึ่งครั้งในปีนี้อาจจะมีน้อยลง ซึ่งรู้สึกว่าที่ประชุมล่าสุดเนี่ยเฟดบอกว่าจะลดดอกเบี้ยหนึ่งครั้งภายในปีนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้บอกระบุเวลาว่าเป็นช่วงไหนนะครับ ซึ่งก็ทำให้ช่วงนั้นราคาของทองคำหรือว่าคริปโตเนี่ยก็ขึ้นค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มย่อตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขของดัชนีความเชื่อมั่นนะก็ก็แย่กว่าคาดนะ ตัวเลขนี้ก็สลับกันไปนะครับ ทีนี้วันนี้มีอะไรไหมวันที่ยี่สิบเจ็ด ช่วงช่วงกลางคืนนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะมีเรื่องของราคาน้ำมันแล้วก็มีแถลงการของตัวทางยูโรนะครับ อืมก็ถ้าข่าวข่าวในตารางเนี่ยไม่น่ามีอะไรมากนะครับที่เป็นเป็นพิเศษแต่ให้ระวังข่าวนอกตาราง ข่าวนอกตารางซึ่ง อ่ะเรามาดูของวันพฤหัสนะครับ อาจมีข่าวเยอะไหม ก็มี จี ดี พี ของตัวอังกฤษนะครับประมาณ บ่ายสองโมงซึ่งอันนี้ก็จะอาจจะเป็นกลุ่มโซนยุโรป ซึ่งคาดการณ์เนี่ยถือว่าอาจจะมีผลกับใครที่เทรดช่วงนั้นบ้างนะเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยเป็นบวกนะครั้งนี้ติดลบนะเศรษฐกิจของตัว อังกฤษเองเนี่ยนะครับ ต่อไตรมาสก็ติดลบ นะครับแล้วก็ติดลบเพิ่มขึ้น ถ้าตัวเลขออกมาบวกได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับออกมาเอาแค่ ศูนย์จุดสาม เท่าครั้งก่อนหรือ ศูนย์จุดสี่ นะครับราคาคริปโตหรือว่าทองคำอาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาติดลบโอเคไม่ได้มีผลอะไร นะครับแต่ถ้าลบมากๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาเนี่ย วิ่งขึ้นแรงนะ ถ้าอันนี้บวกเยอะราคาอาจจะลงหรือย่อได้บ้างสั้นๆนะแต่ถ้าเกิดว่าติดลบมากกว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยครับ อาจจะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อย่างเงี้ย สินทรัพย์เสี่ยงมีโอกาสที่จะขึ้นเยอะ เช่นเดียวกับตัวเลข จี ดี พี เหมือนกันถ้าติดลบเยอะ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเยอะได้เพราะว่ามันจะมีผลให้ตัว ธนาคารกลางของตัวอังกฤษเนี่ยอาจจะ ดำเนินการในการลดดอกเบี้ยนะครับเร็วขึ้น ช่วงค่ำนะครับ ก็มี จี ดี พี อังกฤษอ่ะโทษครับของอเมริกา ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็มีข่าวค่อนข้าง อ่าเยอะอยู่นะ แล้วก็มีตัวเลขของจำนวนการยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรก ตัวเลขก็คาดการณ์ไม่ได้ไม่ได้หนีออกจากกันมากก็อาจจะไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมาก นะยกเว้นว่าออกมาแบบ เยอะมากๆตั้งแต่สองศูนย์สองไปเลยนะ จนถึงสองเนี่ยสองศูนย์สองขึ้นไปเนี่ยผมมองว่า อันเนี้ยจะส่งผล ดีนะครับกับตัวทองคำแล้วก็คริปโตที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะสำหรับใครที่เล่นฝั่งขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าออกมาน้อย นะครับก็อาจจะ ไม่ได้มีผลนะเพราะว่า อาจจะไม่ได้ต้องเร่งในการที่จะลดดอกเบี้ยนะครับเพราะตัวเลขการว่างงานน้อยแปลว่า ตัวเลขเศรษฐกิจยังไม่ได้น่าห่วงมากนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของ จี ดี พี คาดการณ์ สี่จุดเก้า ครั้งก่อนนะครั้งนี้คาดการณ์อยู่ที่ สามจุดสอง ถ้าออกมาอยู่ที่ สี่ ขึ้นนะผมมองว่า อันนี้อาจจะมีผลเหมือนกัน อาจจะทำให้ตัวสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะย่อหรือพักตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมา ต่ำกว่า สามจุดสอง นะครับ อย่างเช่น สาม หรือ สองจุดห้า ขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะก็อย่างที่ผมบอกอาจจะทำให้การประชุมของเฟดในรอบต่อไป อาจจะมีการกำหนดวันลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น หรือ อาจจะ เพิ่มจำนวนในการลดดอกเบี้ย นะครับ ถ้าเศรษฐกิจยังดูไม่ค่อยฟื้นนะ แล้วก็จะมีตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นมิชิแกน ก็ตัวเลขคาดการณ์ก็ไม่ได้หนีออกจากกันมาก เจ็ดสิบหกจุดห้า แล้วก็ เจ็ดสิบหกจุดเก้า นะครับ ก็รอดูนะครับผมมองว่าน้ำหนักน่าจะตกไปที่ จี ดี พี มากกว่า ช่วงประมาณทุ่มครึ่งของวันพรุ่งนี้ นะครับ ส่วนวันศุกร์โอ้หยุดกันเยอะเลย วันศุกร์ตลาดน่าจะค่อนข้างเงียบนะ หยุดกันหลายประเทศเลย แล้วก็ ลองดูว่ามีข่าวอะไรไหมครับ แล้วก็ช่วงทุ่มครึ่งนะครับ ของอเมริกามีดัชนีด้านการบริโภคนะครับ แล้วก็จะมีตัว พี ซี อี ด้วย พี ซี อี อ่าผมให้น้ำหนักของตัว พี ซี อี มากกว่านะของเดือนกุมภา นะอันนี้เป็นเดือนต่อเดือนนะ อันนี้คือเทียบต่อปี ก็คือเทียบกับปีที่แล้ว คาดการณ์เท่าเดิม นะครับ ก็คือ เป็นบวกนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ก็คาดการณ์อาจจะน้อยกว่าคาด นะอาจจะน้อยกว่าคาด เพราะนั้นตัวเลขนี้ถ้าออกมาผมบอกว่าถ้าออกมาดีสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อาจจะมีผลเชิงลบ นะครับ กับสินสินทรัพย์เสี่ยง ในระยะสั้น นะครับ แต่ถ้าออกมาติดลบ มีผลดีนะไอซ์ทองคำกับบิตคอยน์ขึ้นต่อได้ เพราะฉะนั้นก็ลองเอาตัวเลขนี้ไปวิเคราะห์ในการเล่นข่าวดูอีกทีนะสำหรับใครที่ ใช้ข่าวในการวิเคราะห์ แต่ส่วนตัวเนี่ยดูสัญญาณจากกราฟก่อน เพราะกราฟมันมีสัญญาณในการบ่งบอกบางอย่างว่าข่าวมันน่าจะออกมาในทิศทางไหน เพราะเหมือนมีการซื้อขาย ล่วงหน้าไว้บ้างแล้ว หรือ มันมันมีการเตรียมตัวว่าจะขึ้น หรือเตรียมตัวว่าจะลงเนี่ย เราสามารถลองอ่านจากสัญญาณจากกราฟหรือสถานะคลื่นได้ นะครับ แล้วก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์และไม่ได้มีอะไร ประมาณนี้สำหรับสัปดาห์นี้ ทีนี้กลับมาที่กราฟของตัว Dogecoin นะครับ Dogecoin คราวที่แล้วเนี่ย เราคุยกันเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบล่างอยู่ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ย จะเท่าไฮเดิมที่ที่ลงไปแล้วนะ อืม แล้วก็เบรกโซนแนวต้านสำคัญมาได้แล้ว นะครับ ก่อนที่จะลงมา test แล้วก็กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ในภาพ ตรงนี้อันนี้เป็นแนวรับของรอบก่อนนะที่เราน่าจะซื้อกันมาตรงโซนเนี้ย นะครับโซนเนี้ยลงมา test แล้วก็ ดีขึ้นมาค่อนข้างแรงเลย ทีนี้มุมมองสถานะคลื่นยังไงต่อ ผมขออนุญาตลบออกก่อนนะ ตอนนี้ เดิมชุดเนี้ยมองว่า ตรงนี้มีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วในรอบรอบที่แล้วนะ ซึ่งถ้าดูกราฟของทรงปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ภาพของ ขาลงเนี่ย เริ่มมีน้ำหนักน้อยนะตอนนี้ ชัดเจนแล้วว่าตรงชุดเนี่ยคนละ cycle กับชุดเนี่ยแน่นอนแล้ว ประมาณ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เป็นการแยกออกมาแล้วตอนนี้อยู่ที่ว่ามันเข้าสู่เคสของการเด้ง B หรือเปล่า ถ้าเป็นการเด้ง B อ่ะลองวัด การเด้งคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าชุดนั้นคือขา A นะ ถ้าชุดนี้คือขา A วัดแบบไม่ได้เอาไส้มาคิด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง แล้ว นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ขั้นต่ำแล้ว ถ้าแรงซื้อทะลุ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้นะ ศูนย์จุด สองเก้าสี่เก้าเก้า เนี่ยทะลุ หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ น้ำหนักของเคสของภาพขาลงนิวโลก็จะน้อยลงนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง นะครับสิ่งที่บ่งบอกว่าจะถึงไม่ถึงก็คือโครงสร้างหรือว่าดีกรีย่อย ฐานะขึ้นตรงนี้บ่งบอกว่าราคาเนี่ยจะไปถึงหรือไม่ถึง นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามา drop ดูต่อ ตรงตัวของ Dogecoin เนี่ยผมมองว่าน่าจะขึ้นเป็นเคส ของนอนนะ ก็ตรงนี้คือขา A ตรงนี้คือขา B ตรงนี้อาจจะขึ้นขา C เป็นกรอบเป็น channel แบบนี้ก็ได้ ผมคิดว่าเหรียญไม่น่าจะมีแบบ <coughs> fundamental หรือพื้นฐานดีเท่ากับ Bitcoin หรือ Ethereum ยกเว้นว่า Elon Musk ให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญก็คืออาจจะถือครองเยอะ หรือใช้มาเป็นทรัพย์สินในการซื้อขายตัวธุรกิจของเขาเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคา เป็นเวฟสามขึ้นไปได้ นะครับเวฟสามขึ้นไปได้คือขึ้นแรงกว่านี้ แต่ส่วนตัวให้น้ำหนักของเคสของนอนก็คือ A B C อาจจะมาเป็น X A B C sideway อยู่นี้ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เป็นบริบทของสินค้าที่เป็นเทรนเหมือนกับ Bitcoin หรือ Ethereum แต่ก็ไม่แน่ นะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างด้านในต่อชุดนี้ ที่ลงมานะครับ เราเห็นว่าราคาเนี่ยมีการแยก segment ก็คือตรงนี้คือหนึ่ง segment สอง segment segment ที่สาม วัด target คร่าวๆก่อนนะครับของภาพของมันเนี่ยเป้าเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ชุดนี้ขายมาค่อนข้างลึกนะขายมาเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบจะร้อยเลยเกือบเกือบจะหลุด low เลย เพราะนั้นถ้าตรงนี้อาจจะเป็นน้ำหนักของแฟลตนะครับในการขึ้นขานี้ เป็นการ rebound ก็คืออาจจะเป็น A B C เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแฟลตที่ดี target ของ B ตรงนี้ถ้าตรงนี้คือ โทษครับ ถ้าตรงนี้คือ B ที่จะขึ้น C เนี่ย ก็อาจจะยังไปต่อได้นะอยู่ที่ว่าตรงเนี้ย มันแบ่งออกได้สองเคสนะเคสที่หนึ่งนะครับก็คือตรงนี้คือ A วงเล็บลง B วงเล็บขึ้น C วงเล็บสีชมพู ตอนนี้กำลังขึ้นขา C อยู่ แล้วก็แบ่งขึ้นย่อยคือขา C ซึ่ง target ในการขึ้นเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะ ถ้าเป็น C เนี่ยผมมองว่ามีมากกว่านี้ อ่ะเคส C นี่พักไว้ก่อน นะครับก็เดี๋ยวมาตามขา C ตรงนี้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะครับ อ่ะเคสนี้ตามขา C C ย่อย ส่วนเคสที่สองเนี่ยเป็นเคสที่ อ่าน่ากังวลหน่อยเพราะว่าเป็นเคสที่ อาจจะ rebound ได้ไม่เยอะ ก็คือตรงเนี้ย อาจจะแยกนะครับ ตรงนี้เป็น A เหมือนเดิมนะแต่อาจจะแยกเป็นโครงสร้างภายในขึ้นปรับ ก็คืออาจจะเป็น A A วงเล็บนะครับ แล้ว rebound B วงเล็บ เพื่อที่จะลง C วงเล็บ แล้วค่อยจบ B วงเล็บตรงนี้ พอในภาพเนี่ยแล้วค่อยขึ้น C ทีหนึ่งแปลว่า มันยังไม่ได้ขึ้น C ทีเดียวเลย แต่ขอขอเก็บของก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้น อันนี้จะลีลาหน่อย มันจะลีลาหน่อยแล้วค่อยขึ้น เพราะว่าอันนี้มันทิ้งของขายขายกันมาเยอะแล้วอาจจะใช้เวลาสะสมราคาหน่อย แต่ถามว่าจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นนะในเคสที่สองเนี่ยมันจะเป็นเคสที่หนึ่งเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเคสที่สองที่ผมเอามาพูดถึงก็คือ ถ้ามันตรงนี้เป็นแค่ขา C สิ่งที่ น่าสนใจของเคสนี้คือถ้าไม่ผ่านตรงนี้ครับแนวต้านสำคัญก็คือ หกสิบจุดแปด หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ชุดนี้ บวกลบเนี่ย โซนเนี่ย ถ้าไม่ผ่านนะครับ ผมมองว่าน้ำหนักของเคสที่สองจะมีน้ำหนักมากขึ้น ก็คือเคสที่ B วงเล็บ อาจจะจบ เพื่อที่จะลง C ตรงนี้ นะครับ เคสที่สอง แต่ถ้าทะลุไปได้เคสที่หนึ่งก็จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ มาวัดกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดไคลแม็กซ์อาจจะอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าราคา เบรกไม่ได้ เคสที่สองก็ยังตามได้อยู่ เคสที่หนึ่งก็ยังต้องมาดูต่อว่ายังตามได้ขนาดไหน นะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียถัดมานะครับก็มาดูโครงสร้างของชุดนี้ พอตอนนี้ก็คืออยู่ในขา C ทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่หนึ่งเคสที่สองใช่ไหม ตัวนี้ก็คือ A B C นะครับ สิ่งที่จุดเริ่มต้นของขานี้ก็คือ เลยแล้วว่าราคาเนี่ยมีการอาจอาจจะเก็บของ ถ้าตรงนี้เป็น impulse ก็อาจจะเป็น ขึ้นหนึ่ง ขึ้นสองขึ้นสามแต่ผมให้น้ำหนักเคสนี้น้อยนะ เพราะถ้าหนึ่งแค่เนี้ยมันดูเล็กเล็กเกินไปนะครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็น non นะครับ ก็คืออาจจะเป็น ทั้งหมดนี้คืออาจจะเป็น A ย่อ B แล้วไป C นี่ C ก็คือยาวประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถึง สองจุดแปด นะครับเคสของ non เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของชุดนี้เราไปตามต่อว่า non ชุดนี้จะจบหรือยัง A B C นะครับ หรืออาจจะเป็นหนึ่งปรับสองแล้วขึ้นสามก็ได้นะ อันนี้ เป็นเป็น impulse ในภาพใหญ่ก็ได้นะ ก็ เดี๋ยวรอกราฟเฉลย อ่าชุดนี้คือ โครงสร้างของขา A ขา B ขา C ซึ่งตรงนี้จะเป็นหนึ่ง สอง หรือสามก็ได้ นะครับซึ่งถ้าเราวัดเป้าเมื่อกี้นี่มาถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ชุดนี้ขายลงมาเท่าไหร่ครับ ขายลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอลุ้น Impulse ได้อยู่นะ แต่โครงสร้างมันไซส์มันมีความใหญ่นะโครงสร้างภายในตรงเนี้ย อืมผมก็แต่ว่าเอาเอาง่ายก่อนผมอาจจะไม่ได้สนใจตรงนี้มันคืออะไร แต่สนใจก็คือชุดนี้ก่อนสิ่งที่เรารู้เทรนชุดนี้มีโอกาสย่อหรือพักตัวก็คือโครงสร้างภายในถ้าชุดนี้พักตัวก็คืออาจจะลุ้น segment ที่สี่เพื่อลุ้นขึ้น segment ที่ห้า นะกรณีที่เกิดว่าเป็นขา C ใช่ไหม อืมหรืออาจจะลุ้นเป็น non ก็คือ A ย่อ B C และลุ้น X ได้หรือเปล่านะครับเพราะนั้นยังไงภาพระยะกลางระยะสั้น อ่าภาพระยะกลางภาพใหญ่ขาขึ้นเริ่มกลับมาได้เปรียบนะภาพระยะสั้นอาจจะมีการย่อหรือพักตัวลงได้บ้าง ทีนี้เรา drop ไปดูตรงนี้ต่อครับ จุดเริ่มต้นของชุดนี้นะครับ ของขา C ตรงนี้ ขา C ตรงนี้ อ่ะเราไปดู week พอดู week เนี่ย week เริ่มมีการแยกโครงสร้างนะ แยกโครงสร้างของราคา ถ้าไซส์ไม่ได้ใหญ่เนี่ย แล้วจบตรงนี้เลยเนี่ยก็มีโอกาสที่ Dogecoin อาจจะไปต่อได้เลย ขายมาประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ลุ้น new high ได้อยู่นะครับชุดนี้ ในส่วนของตัว week เนี่ยอ่ะตรงนี้อาจจะเป็น A B C แล้วเนี่ยจะลุ้นพัก X แล้วขึ้น A B C ไปเข้าไปหา target โซนด้านบนไหม หรือ อ่าเคสที่หนึ่งก็คือตาม A B C X นะครับ X เพื่อไป A ในเคสของ non นะ เคสที่สอง คือจบแล้ว จบขา C แล้วต้องเห็นแรงขายนะก็คือ A B C จบแล้วก็เตรียม เตรียมที่จะลงภาพใหญ่ เพราะนั้นสิ่งที่จะบ่งบอกว่า ไอ C จบเนี่ย ต้องมาดูชุดย่อชุดนี้ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่เห็นเพราะนั้นน้ำหนักเนี่ยผมมองว่าเคสแรกมีน้ำหนักมากกว่า ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เคสที่สองตอนนี้ให้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ที่จะจบเพราะยังไม่เห็นสัญญาณ ในการขายแต่สิ่งที่เห็นก็คืออะไรครับ มีแรงขายในขาแรกมาแล้ว แล้วก็มีแรงซื้อกลับ นะครับมีแรงซื้อกลับ ตอนนี้ขายเมื่อกี้เราวัดแล้ว หกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วแรงซื้อกลับตัวนี้กลับไปเท่าไหร่ละ ซื้อกลับมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่ากลับค่อนข้างเยอะนะ แปลว่าน้ำหนักเนี่ยอาจจะตกไปที่เคสที่ ที่ที่หนึ่งนะก็คืออาจจะจบแล้วก็คือ C ยังไม่จบ ในภาพของใครอาจจะลุ้น non อีกชุดหนึ่งก็คือ A B C X A B C อีกชุดนึงหรือเปล่าเพื่อไปหา target ด้านบน ในภาพใหญ่แต่ถามว่าภาพใหญ่มันถึงเป้าแล้วหรือยังก็ถึงแล้วนะมันก็สามารถย่อได้ในเคสของแฟลตนะครับ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึง สามสิบแปดจุดสอง เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาตามชุด rebound ชุดนี้ว่าจะไปได้ถึงไหน จุดเริ่มต้นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองสองห้าสาม ครับ drop ไปดู time frame day ครับ พอ drop มาดู time frame day ตรงนี้ชุดนี้น่าจะขึ้นเป็นเป็น non นะถ้าเกิดว่าตรงนี้เริ่มมีการแยก segment เนี่ยให้ระวังการพักตัวนะตรงนี้เลยแล้วว่ามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยังไม่รู้นะว่าตรงนี้เป็น impulse ได้หรือเปล่าอ่ะลองไปเช็ค อ่าอันดับแรกคือดูก่อนว่ามีคลื่นขยายไหม อ่ะไม่มีนะประมาณ น้ำหนักตกไปที่ non อยู่นะถ้าชุดนี้จะขึ้นแบบเป็น non ก็อ่ะเดี๋ยวรอดูว่าตรงนี้จะเป็น A B C X A B C เพื่อไปหา target zone ด้านบนเลยหรือเปล่า นะครับแต่ตอนนี้ <coughs> ขออภัยครับ สิ่งที่เห็นสัญญาณของขา A B C X ขึ้น A ตรงนี้ แรงซื้อมันเริ่มน้อยนะ แรงขายเริ่มเยอะ ถ้าขึ้นต่อไม่ได้แล้วเริ่มกินเวลาออกข้างนานๆ ก็ให้ระวังว่า segment นี้อาจจะจบนะครับซึ่งจบเนี่ยมันมีจบได้สองอย่างก็คือ จบ B เพื่อลง C แล้วขึ้นต่อ หรือ จบ ขาขึ้น จบเคสในภาพใหญ่ที่จะย่อลงในภาพใหญ่อันนี้ให้ระวังก็เดี๋ยวมันดูแรงขายตรงนี้ทีแต่ว่ายังมีเคส ในการรองรับขาขึ้นอยู่เพราะฉะนั้น ขา buy ยังยังได้เปรียบอยู่นะครับ ทีนี้เรา drop ไปดูโครงสร้างด้านในหน่อยหนึ่งสองสาม segment ที่สี่ หนึ่งสองสามสี่ ขึ้น segment ที่ห้า ซึ่งถ้าเป็น non นะครับถ้าเป็น non target ในการขึ้นเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณโซนนี้ ลองวัดครับ จะอยู่ที่ประมาณโซนนี้ถ้าเป็น non นะ ยังเป็น non ได้อยู่นะถ้า day ไม่เสียทรงแล้วแบบยังค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ ระยะเวลาอาจจะใช้นานกว่าตรงนี้นะตรงนี้ใช้เวลาแค่สอง สองวันนะขึ้นเนี่ยใช้เวลาสองวันแต่ตรงเนี้ยวันที่สองเนี่ย ยังขึ้นไม่ถึงครึ่งเลย แปลว่าน้ำหนักของเคสเนี่ยอาจจะน้อยลงหน่อยนะ เคสที่เป็น non เนี่ยเพราะว่า ถ้ายังขึ้นไม่ได้เนี่ยใช้เวลาสามสิบวันนะเคสเนี่ย คะแนนจะน้อยเพราะนั้นมันจะตกไปที่อีกเคสหนึ่งแทนนะถ้าเกิดวันนี้ยังเกิดไปขึ้นปิดเต็มแท่งไม่ได้นะ เคสที่สองอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นก็คือ ชุดนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นเป็น non นะครับ อาจจะขึ้นมาเป็น impulse หรือเป็นตัว diagonal ถ้าเป็นตัว diagonal ก็คือ ตัว ending อ่ะตัว leading หรือ ending เนี่ย segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ เนี่ยแล้วก็ลุ้น segment ที่ห้านะ แล้วก็จบตรงเนี้ย ก็พักตัวลงได้เพราะฉะนั้นให้ระวังเคสนี้ไว้ด้วยนะครับ เคสนี้เพราะว่า ถ้าถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลุดตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยจะ confirm เคสของเมื่อสักครู่เลยว่ามีโอกาสจบเพราะฉะนั้นแนวรับตรงเนี้ย ไม่ควรหลุดสำหรับขาขึ้น Dogecoin นะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย นะครับไม่ควรหลุด ไม่ควรหลุดเพราะถ้าหลุดเนี่ย น้ำหนักจะตกไปที่เคสที่ผมบอกก็คืออาจจะเป็น diagonal ซึ่งตอนนี้ไซส์มันเริ่ม เริ่มมีความใหญ่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ segment ที่ห้าเนี่ย segment ที่ห้า ถ้าถ้าถ้ายัง sideway นานๆโอเคยังลุ้นที่จะเป็นแบบ อาจจะเป็น A B แล้วไป C แบบนี้ได้อีกแต่ถ้าเกิดขายลึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีอีกเคสหนึ่งก็คืออันนี้ให้ระวัง ภาพของขาลงเคสนี้ก็คือถ้าเป็นชุด non communication ที่เป็น diagonal ก็คือหนึ่ง สอง สาม นะครับแล้วเคสที่ที่ขาห้าเนี่ยอาจจะขึ้นมาเป็น diagonal คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วมันจบแล้วเนี่ย ก็เตรียมพักตัวลงได้เลยนะชุดเนี้ย ให้ระวังเคสนี้ไว้ด้วย มันมีตามได้สองเคสนะใครจะตามเคสของ non ถ้าเคสของ non เนี่ยผมดูแล้วไซส์มันดูดูใหญ่นะพอมันดูสี่ชั่วโมงเนี่ยดูใหญ่ เทียบกับชุดก่อนหน้าเนี่ย ดูใหญ่แต่ถามว่ามันขึ้นได้ไหม ได้อยู่นะ ก็คือตรงนี้อาจจะเป็น A B C อีกขาหนึ่ง เทียบไซส์ชุดนี้ ไซส์ชุดนี้ มันเนี่ยผมดูแล้วมันเป็นมันใหญ่ใกล้เคียงกันนะผมก็เลยให้น้ำหนักว่าเออมันมีโอกาสที่จะจบ อ่ามีมีได้สองอันก็คือถ้าจบ จะได้เห็นการพักตัว นะครับอาจจะได้เห็นการพักตัวพักตื้นหรือพักลึกเดี๋ยวว่ากันถ้าพักลึกเนี่ย ก็ดีหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่จบ ข้อควรระวังก็คือตัวนี้อาจจะรวบเป็น segment เดียวกันแล้วก็คืออาจจะจบ A ไปแล้วในในโครงสร้างคือ A B C จบ A แล้วตัวนี้กำลังปรับ B อาจจะเป็น A B C จบ B เนี่ยแล้วก็เนี่ยแล้วขึ้นขา C ได้เลยก็จะขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นภาพขาขึ้นยังยังไม่ต้องกังวลนะครับยังพอมีลุ้นได้อยู่ ส่วนเราจะรู้ได้ยังไงนะว่ามันจะเป็นเคสไหน ก็ต้องดูที่สี่ชั่วโมงเนี่ยถ้ายังแบบยืนยืนไม่ได้เนี่ยน้ำหนัก เคสในการย่อน่าจะมีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ย เนี่ยตอนนี้มันมันถึงเป้าแล้ว ถ้า ถ้ายืนไม่ได้เนี่ยผมมองว่าอาจจะจังหวะในการเล่นหน้า sell หรือหน้า short นะหน้าหน้างานนะ เพื่อบรรลุ target zone ก็คือชุดนี้หรือชุดนี้อย่างน้อยนะครับก็คือตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง หกสี่สี่ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้าหกสี่สี่ แล้วก็แนวนี้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่แปดเก้าเจ็ด ถึง ศูนย์จุดหนึ่งสาม หกสองหก ถ้าย่อมาตรงนี้โอเคยังลุ้นที่จะไป ย่อแล้วไปต่อในภาพใหญ่ได้แต่ถ้ามาถึงตรงนี้อันนี้ต้องมาดูว่ามันเข้าสู่เคสขาลงภาพไหนได้อีก นะครับ ส่วนโซนแนวต้านนะถ้าราคาจะขึ้น ผมมองว่าอ่ะอาจจะมาทดสอบ ตรงนี้น่าจะน่าจะผ่านไปแล้วก็คืออาจจะมาถึงตรงนี้เลยถ้าขึ้นต่อนะถ้าย่อแล้วยังไม่ลงนะ แนวต้านถัดไปที่อาจจะหาจังหวะในการ sell short ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า หกห้าสี่ แล้วก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสองศูนย์แปดหกศูนย์ นะครับถ้าตรงนี้ย่อเราไม่ได้หลุด นะครับแล้วมันขึ้นต่อเนี่ยอาจจะหาจังหวะ sell หรือ short ตรงนี้ งั้นกรอบในการเทรดก็เลยมองมองประมาณนี้ก็คือถ้าย่อมา อ่าถ้าความเสี่ยงได้ตรงนี้อาจจะจังหวะในการ sell ระวัง cutting high นี้เพื่อลุ้น target ก็คือโซนนี้ นะครับแต่ระวังมันอาจจะดีดมาตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับอันนี้ให้ระวังแล้วค่อยย่อก็ได้นะครับไม่ไม่ผิด ส่วนถ้าเกิดว่าขา buy นะถ้าลงมาแล้วตรงนี้มีแท่งกลับตัวหาจังหวะในการเล่นหน้า buy หรือว่าหน้า long ไปลุ้นเป้าโซนด้านบนได้แต่ถ้ามาถึงตรงนี้อาจจะเล่นเด้งสั้นๆก่อน นะครับให้ระวัง ประมาณนี้ภาพของตัว Dogecoin น่าจะพอเห็นภาพอยู่ เดี๋ยวซูมไปดูขานี้ อืม โอเคมันเริ่มขายเยอะพอพอลุ้นได้อยู่นะ อืม ประมาณนี้ก็คือเคสที่จบก็คือเตรียมพักตัวลงต่อนะครับใครอยากจะ sell short เนี่ยลุ้น target zone ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่ออันนี้ อาจจะมาจังหวะ sell short ตรงนี้แทน นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดค่าใครรับความเสี่ยงแบบ ได้นะอาจจะ sell ตรงนี้ก่อนหนึ่งไม้แล้วมาดูตรงนี้อีกหนึ่งไม้ นะมีโอกาสที่อาจจะย่อลงมาใกล้ๆตรงนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าส่วนเทรนนะถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่ออาจจะไปตรงนี้หรือไปตรงนี้ก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเลือก นะครับ ก็เช่นเคยครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากแล้วก็ขอให้โชคดีมีกำลังในการเทรดในวันนี้ สวัสดีครับ